สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Free Fire กันด้วยครับผม มาแล้วนะครับ วันนี้วันที่ 10 นั่นเองครับผม วันที่ 10 มกราคมครับผม Free Fire X One Punch Man ครับผมก็คือไซตามะนั่นเองครับผม มีมาแล้วนะครับ มีมาแล้วนะครับ ตู้หมุนไอเทมของ One Punch Man ครับ โอเค มีอะไรบ้างครับผม ของรางวัลใหญ่จะเป็นนี่เลยครับหมัดจริงจัง หมัดจริงจังครับผมของไซตามะนั่นเองครับ แหม แล้วก็นี่เลยครับ มี2แบบครับผมแบบปล่อยหมัดจริงจังทีเดียว ยาวๆกับแบบ2หมัดครับ ประมาณนี้ครับผม
Okay.
มาราคาก็จะอยู่ที่เริ่มที่9เพชรครับ9เพชร9เพชร39เพชร59 99 199 299 399 499ตามลำดับนะครับผม รางวัลใหญ่จะออกหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องดูกันอีกทีครับ โอเค ไหนๆมันก็มาแล้วครับ เที่ยงคืนเนี่ยมันมาเลยเรามาลองกันดีกว่าครับผม ยืนยันครับยืนยันไม่เอา2อย่างนี้ครับผมตกลง มาเลยครับ9เพชรแรกครับผม มันต้องมาดิ หมัดมาเลยดีกว่ามา หมุนครับ ยืนยัน เฮ้ยโอ้โหนึกว่าจะอยู่ที่หมัด แหม skin ปืน เวกเตอร์ครับ ได้กล่องเดียวซะด้วยโอเค รอบต่อไป39เพชรครับจัดไป หมัดมันต้องมาแล้วเว้ย โอ้ ยังไม่มาครับอันนี้มันถือว่าแพงมากนะ39เพชรแพงหรือเปล่า ประมาณหนึ่งครับมา59เพชรครับต่อไปเลยหมัดมันต้องมาแล้วแหละ หมัดมันต้องมาแล้วแหละ โอ้โหไม่มาครับ ยากเหมือนกันนะ แบบที่ผมบอกผมเปิดทีไรมันเรียงลำดับทุกทีครับถูกจะมาออกก่อนครับผมอันถูกๆจะออกก่อนอันที่แพงอ่ะมันไปออกนู่นเลยสุดท้ายท้ายสุดนู่นเลยครับ มันเป็นอย่างนั้นประจำครับดวงผมมันจ้อยร่อยเหลือเกิน แต่มันมีครับมันมีคนที่เปิดได้เลยแบบ9เพชรก็ยังได้ก็มีครับ โอเคไปต่อครับ99เพชร ไป เฮ้ย มาแล้วครับหมัดแรกครับผมหมัดแรกออกมาแล้วครับไม่สุดท้ายท้ายสุดนะครับก็ถือว่าเป็นรางวัลใหญ่อยู่นะเหลืออีกหมัดหนึ่งครับผม ที่เรายังไม่มีครับสำหรับ One Punch Man นะครับผม One Punch Man มันมีอยู่2หมัดเราจะเอามันทั้ง2หมัดนั่นแหละ โอเค ไปกันต่อครับ199เพชร ไหวไหมไหวไหม ปึ๊บ ยืนยัน ออกมาเลย เฮ้ยไม่ออกว่ะ ได้กระเป๋าครับ กระเป๋าอะไรไม่รู้เนี่ย Dragon Emperor กระเป๋าก็กระเป๋าครับ อ้าวเพชรไม่พอครับผม เฮ้ยไอหมัดนี้มันไม่ยอมออกว่ะ มันออกแต่ไอตัวเนี้ย ไอตัวนี้มันออกแล้วจะเอานี้ด้วยไงจะเอานี้ด้วยไง เนี่ยหมัดจึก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 เนี่ย โอเคในเมื่อมันไม่พอครับผม เราก็ทำให้มันพอซะครับเอาไปเพิ่มมาอีกครับอันต่อไป299อันนี้เราพอละเรามี323ครับผมเปิดก่อนเลยครับถ้ามันไม่ได้เราค่อยไปเอามาอีกครับโอเค299หมัดมันต้องมาแล้วแหละ หมัดจริงจังมันต้องมาแล้วแหละ หมัดจริงจังชึกชักชึกชัก จัดไปครับจัดไปหมุนเลย ไอ้2อันนี้ขอไม่เอาแล้วกันขอให้มันลงที่หมัดนะครับตอนนี้ให้มันจบให้มันจบที่ตรงนี้ครับผมจัดไปหมุนเลย จึง ลุ้นครับ โอ้โหมาลงแพนด้าทำไมเนี่ย โอ้โหไม่พอครับ มันมาลงแพนด้าครับผม โอ้โห มาลงแพนด้าได้ไงเนี่ย เหลือแค่2อันนี้มันจะมาออกสุดท้ายใช่ไหมเนี่ย โอ้โห399กับ499ครับไม่ไหวเลยอ่ะ อันต่อไปขอเถอะ แพนด้าเรามีอยู่แล้วทำไมเราไม่เอาแพนด้าออกวะ ลืมตัวครับ <laughs> ลืมตัวว่าเรามีแพนด้าอยู่อย่างน้อยเราเอาอย่างอื่นก็ได้อะที่มันไม่ใช่แพนด้า โอเคเอาช่างมันช่างมัน ตอนนี้ไม่พอครับตอนนี้ไม่พออันสุดท้ายอันนี้อย่ามาเลยขอร้อง ขอบัตรเถอะขอร้องเลยครับมันหมดงบแล้ว ไม่งั้นก็จะไม่มีกินนะ <laughs> อะไรประมาณนั้นโอเค ขอร้องไอ้บูมนี่อย่ามาเลยไอ้ระเบิดเนี่ยอย่ามาเลยขอหมัด อันสุดท้ายนี่ขอหมัดละกันครับผมจัดไปหมุนเลย สวดภาวนาก่อน มันยงมันยิงมันยงมันยิง นี่มันบทสวดอะไรไม่รู้ ไซตามะบอกมันต้องมา ไซตามะมันต้องมาแล้ว จัดไปฮึบ โอ้โห ไม่มาเพื่อนๆมันไม่มาครับ มันออกอันสุดท้ายเลย โอ้โห มันออกอันสุดท้าย499เพชร บ้าไปแล้วครับ มันบ้าไปแล้วครับ มันเหมาตู้ชัดๆนี่คือการเหมาตู้ชัดๆครับ โอ้โหยากว่ะ โอเค499เพชรครับ
Okay.
โอเคครับเพื่อนๆผมจัดมาอีก470เพชรครับ470เพชรถ้ามันไม่มารอบนี้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วครับ เอามันเป็นไปไม่ได้ที่มันจะไม่มาเหลืออันสุดท้าย คิดไปได้ผมจัดไป499มาแล้วครับ เหมาครับ บอกเลยว่าเหมาตู้ครับผมโอ้โหหนักเกิน จัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียวครับผมโอเค ไปดูกันครับไปดูกันมันคืออะไร มันคือท่าเหรอหรือยังไง อาวุธเหรอมันคืออาวุธ มาจัดหนักจัดเต็มครับ อ๋อนี่ไงนี่ไง แสดงเลยเนี่ยแสดงล็อบบี้เลยเนี่ยมาใหม่มาใหม่ไง ไอ้นี่เป็นอะไร ไอ้ระเบิดเนี่ยหมันไส้มันเอามาใช้เถอะ แบบ ไม่อยากได้เลยไม่อยากได้เลย แล้วไอ้ตัวอีกอันหนึ่งอ่ะมันเป็นท่าเหรอ กล่องมันต้องกล่องเดี๋ยวเปิดก่อนครับเปิดไอ้นี่ก่อนเวกเตอร์ถ้าไอ้นี่ออกคุ้มครับถ้าไอ้นี่ไม่ออกก็จบข่าวไม่คุ้มครับ ไม่ออกครับ นึกว่ามันจะออกมาให้คุ้มๆหน่อยก็ไม่ได้นะแล้วไอ้หมัดเดียวอ่ะมันคืออะไรอ่ะมันคือท่าเหรอ มันคือท่าเหรอ อ๋อมันคือท่าครับมันคือท่านี่เลย อ๋อมันอันเมื่อกี้มันเป็นอาวุธมันคือหมัดไงแต่อันนี้มันคือท่าครับ
Okay.
จัดไปเดี๋ยวเอาอะไรสักท่าออกก่อน ท่านี้ไม่ค่อยได้ใช้หรอกเอาออก แล้วก็เอาท่านี้ออกเราจะเอาบูย่าเป็นท่าใหม่ครับท่าไซตามะนั่นเองครับผมนี่เลย โอเคส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแบบ เอาท่าบอลใหม่มาคืนโอเค
Don't underestimate me.
ประมาณนี้ครับ เฮ้ย นี่แน่อะไรประมาณนี้ครับผม
Wow.
โอเค
Don't underestimate me.
เราเห็นกันแล้วครับเราเห็นกันแล้วนี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะครับ ใช้ได้เลยใช้ได้เลยนะครับผมไหนๆเราก็รับมาแล้วครับผมเราไปลองสักหนึ่งแมตช์ครับผมจัดไปเลย ดีเพื่อนสวัสดี ดีเพื่อนสวัสดีเป็นไงเป็นไงหมัดไซตามะ หมัดไซตามะมาแล้วนี่ ไป เป็นไงหมัดไซตามะก่อน เราทุบอย่างเดียวเรามาเพื่อแบบว่าหมัดไงฝึกหมัดอะไรประมาณนั้น นี่ ยังไงเพื่อนเท่ไหมเท่ไหม เหมาตู้กันเลยทีเดียวมันไม่ออกทีเพื่อนมันออกยากมาก ถึงกับต้องเหมาตู้อ่ะ มันอยู่ตรงกลางตามเลย ระวังแผล เฮ้ยใคร เรา ไปเพื่อน ตามวิญญาณไซตามะมา ตามมาเลยตามมาเลยนี่ ตามวิญญาณไซตามะนะเพราะไม่มีตัวมันไม่ใช่วิญญาณ เฮ้ยข้างบนแน่เลยเดี๋ยวจัดการเอง มาซุ่มทำอะไรกันอยู่แถวนี้ ไปเลยมาเลยเพื่อนไป ได้หมัดไซตามะมามีพลังเกิน นี่ไงนี่ไงไงล่ะ สุดยอดเลยเพื่อนเพื่อนเราเก่งมาก โอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ผมเพื่อนๆคนไหนอยากจะลองครับจัดเลยครับผมอันสุดท้ายขอให้ไม่ได้อันสุดท้ายเหมือนผมนะครับผมขอให้เพื่อนๆโชคดีครับผมอย่างผมเนี่ยโชคไม่ค่อยดีกับเรื่องนี้ครับมันมาอันสุดท้ายเลยครับผมเลยได้เหมามันเลย โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมอย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ